สวัสดีเดือนมีนาคมนะคะ คนราศีเมษคลิปนี้เป็นการดูดวงรายเดือนเนาะ ของเดือนมีนาคมนะคะ คนราศีเมษก็เป็นคนที่เกิดอยู่ ระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 13 พฤษภาคมเนาะหรือคนที่มีลัคนาราศีเมษก็ดูคลิปนี้ประกอบกันนะคะ ดูทั้ง2คลิปเนาะเดี๋ยวเรามาอัปเดต ดวงเนาะว่าในช่วงเดือนมีนาคมนะคะ มีอะไรจะเกิดขึ้นมั่ง มีอะไรต้องระวัง มีอะไร ที่จะต้องเตรียมตัวนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเนาะ อันดับแรกดูดวงอย่าเครียดนะคะ เราดูเป็นแนวทางนะคะ ดูเป็นกำลังใจ ดูเป็น กรณี ในการที่จะใช้ชีวิตนะคะ ว่าเราต้องระวังอะไรมั่ง เราจะต้องเตรียมอะไรมั่งนะคะ อ่ะงั้นห้ามเครียดนะ ข้อตกลงอันแรก ดูดวงห้ามเครียดนะคะมาดูว่าใน เดือนมีนาคมนะคะ คนเมษจะพบเจออะไรมั่งเนาะ เป็นช่วงที่เรียกว่า มีโอกาสได้ติดต่อประสานงานนะ ได้พบปะผู้คนมากกว่าปกตินะคะ มากกว่าที่เป็นอยู่ที่เคยเป็นอยู่นะ มีการติดต่อประสานงานในหลายๆระดับนะคะ หรือเป็นไปได้ว่า ลักษณะงานเนี่ยมันอาจจะต้องมีการใช้การเจรจาการพูดคุย การใช้คำพูดที่มันเยอะขึ้นมันมากขึ้นเนาะต้องติดต่อประสานงานต้องพูดคุยต้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นลักษณะงานที่ต้องพบปะผู้คนเพิ่มมากขึ้นนะคะ ในเดือนมีนาคมนะ ค่ะ <coughs> มีโอกาสที่ ได้เพื่อนร่วมงานหรือหุ้นส่วนใหม่ๆเข้ามาเนาะหรือได้รับความร่วมมือ ค่ะอาจมีคนมา ชักชวนหรือมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องงานเนาะมีโอกาสเป็นไปได้ว่าอาจจะได้เจอคนเก่งคนดีในวงงานของคุณนะเขาอาจจะมาให้คำแนะนำเราหรือเราอาจจะได้ไปขอ คำแนะนำจากเขาหรือเขามาติดต่อประสานงานกับเราอย่างเงี้ยนะคะ จะมีโอกาสได้เจอคนเก่ง นะคะในสายงานคนมีฝีมือในสายงานเนาะ ค่ะ นอกจากนี้ เป็นช่วงเดือนที่ มันมีเรื่องบางอย่างที่คุณจะต้อง ตัดสินใจอะนะคะมีเรื่องต้องตัดสินใจ ไม่แน่ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับงานหรือเปล่านะคะมันมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจเกิดขึ้น ซึ่งไพ่บอกว่า ถ้ามีเรื่องที่ต้องตัดสินใจสิ่งที่คุณจะต้องใช้เลยนะประกอบการตัดสินใจก็คือ ต้องใช้สมองเนี่ยฤาษีบอกว่างั้นต้องใช้สมองใช้สติปัญญาใช้เหตุใช้ผล ประกอบการตัดสินใจครั้งนี้ อย่าใช้ความรู้สึกในการตัดสินใจนะคะ ให้ใช้หลักเหตุผลเพราะฉะนั้นคิดไตร่ตรองหาข้อดีข้อเสียอะไรของมัน อย่าคิดว่าฉันชอบอันนี้ ฉันเลือกอันนี้แหละ ไม่ใช่แนวทางนะคะ ไพ่บอกว่าอย่าทำแบบนั้น ให้ใช้หลักเหตุผลในการ ตัดสินใจในครั้งนี้นะคะ นี้ มันมีไพ่ความรักขึ้นหลายใบเนาะ นี่ด้วย นี่ด้วย เกี่ยวพันกันนะคะ แล้วก็นี่ด้วยนะคะ มีโอกาสเป็นไปได้ว่า มันจะเป็นช่วงเดือนที่คุณจะต้องไปเกี่ยวพันกับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ มีโชคทางด้านความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นได้ด้วยเนาะ มีโอกาสที่จะได้พบเจอ คนที่ถูกตาต้องใจนะ ได้เจอคนที่น่าคบหา ได้มีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆเข้ามา คนที่น่าสนใจด้วยนะเนี่ย นะคะ เป็นคนที่คุณ ดูแล้วคุณ น่าจะใช่ว่ะ ประมาณนั้นนะ คือเป็นคนที่น่าสนใจนะคะ แถม มันเป็นช่วงเดือนที่คุณน่ะมีเสน่ห์ด้วยนะ คือเป็นช่วงที่ คือใครเห็นใครก็ โอเค ใครก็เมตตา ใคร ก็ชอบคุณอะ เป็นช่วงเดือนที่เป็นแบบนั้นเนาะ มันก็จะมีบางเดือนเนาะที่ คนเรามันมีเสน่ห์นะคะ คือไปอยู่ที่ไหนใครๆก็ชอบนะ บางเดือนนี่โอ้ย คนเหม็นหน้าก็มีเหมือนกันนะคะ เป็นตามช่วงจังหวะชีวิตนะคะ อันช่วงมีนาคมจะเป็นช่วงที่คุณรู้สึก มีเสน่ห์นะคะ มีคน มาชอบนะ เป็นที่ คือ ถูกเอ็นดูได้ง่ายว่างั้นเถอะนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็ประกอบกันกับพวกนี้มัน เป็นไปได้ว่าคือความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นไปในทิศทางที่ดีนะ อาจจะเจอคนที่โอเคนะคะ มีโอกาสได้ ติดต่อได้คบหากันได้สานสัมพันธ์กัน แล้วเป็นไปได้ว่าผู้หญิงคนนี้ นะคะ มีผู้หญิงเป็นแม่สื่อแม่ชักเป็นคนแนะนำให้นะคะ เนี่ย คนที่มีคู่อยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้ว <coughs> หรือไม่มีแฟนก็ตามนะ มันมีเกณฑ์ที่อาจจะได้ของขวัญของฝากของกำนันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เข้ามานะคะ มีโอกาสได้ของขวัญนะคะ จาก ฝ่ายตรงข้ามนะคะ อาจจะจากคู่ของคุณหรือจาก คนที่เข้ามาปฏิสัมพันธ์ด้วยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ของนะ ของชอบด้วยนะคะ เรื่องการงานอีกนิดนึงเนาะพอดีลืมพูดเรื่องนี้ คือตัวนี้นะ แล้วมันมีตัวนี้ซึ่งเป็นลักษณะของการเดินทางด้วยนะคะ มีโอกาสที่ จะได้ไป ไพ่ตัวนี้เกี่ยวกับสติปัญญาเกี่ยวกับความรู้เนาะมีโอกาสที่จะได้ไปฝึกอบรมสัมมนาไปประชุมเพิ่มพูนความรู้อะไรอย่างเงี้ยนะหรือออกนอกสถานที่ นะคะไปเพิ่มพูนความรู้นะ ค่ะเพราะฉะนั้น ช่วงมีนาอาจจะได้ไปประชุมไปสัมมนาอะไรสักที่หนึ่งนะคะซึ่งเกี่ยวข้องกับการงานนะคิดว่านะ <coughs> การเงินเป็นยังไงมั่ง การเงินก็ เงินที่ได้มาเดือนนี้ส่วนมากมาจากความสามารถมาจาก ทางการงานนะคะ ส่วนใหญ่เป็นไปอย่างนั้นค่ะเป็นเงินที่มาจากงานนะคะก็มีเข้ามาเรื่อยๆหุ้นส่วนเพื่อนร่วมงานหรือคนรัก อาจจะเป็นคนนำเงินมาให้นะคะ นำเงินมาให้ชักนำเงินมาให้นะคะ แล้วรายจ่ายเป็นยังไงล่ะก็เงินเข้ามาเรื่อยๆอยู่รายจ่ายก็ มีเกณฑ์ที่จะจ่ายเยอะอยู่เหมือนกันนะคะมีเกณฑ์ใช้เงินมือเติบเยอะอยู่ค่ะหรือมีเรื่องต้องใช้คือใช้เงินเก่งอะค่ะ แต่ว่ามันก็ยังโอเคอยู่นะคะสำรองเงินไว้นิดนึงก็แล้วกันเพราะว่ามันมีไพ่10ดาบเข้ามานะคะมันอาจจะมีเรื่องฉุกเฉิน ให้ต้องใช้เงินก็ได้นะคะ งั้นอาจจะมีเรื่องเสียเงินเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นสำรองเงินไว้หน่อยก็แล้วกันค่ะในอดีตที่ผ่านมา มีผู้หญิงเนาะ ค่ะผู้หญิงคนนี้นะคะ ถือเหรียญเนี่ย นะคะ นำโชคนำเงินมาให้คุณนะคะโดยลักษณะของควีนเนาะก็น่าจะเป็นคนที่คืออายุเยอะกว่าคุณน่ะ นะคะหรือมี เขาเรียกอะไรศักดิ์สูงกว่าคุณนะคะ อาจจะด้วย ตำแหน่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ คะจะสูงกว่าคุณนะคะหรืออาจจะวัยสูงกว่าคุณหรือตำแหน่งสูงกว่าคุณนะคะ เป็นคนนำโชคนำเงิน มาให้นะคะอดีตที่ผ่านมาเมื่อไม่นานมานี้นะ ไปดูไพ่อนาคตเราสิ ไพ่อนาคตนะคะ สองตัวนี้เนาะนะคะ10ดาบกับ7ถ้วยนะคะ10ดาบบอกว่ามันจะมีปัญหา เข้ามาให้กลุ้มอยู่นะ นะคะเป็นจังหวะ ดวงที่มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่มันจะมีเรื่องเข้ามานะคะระวังเรื่องอะไรมั่งระวังเรื่องการถูก คือไม่ซื่อตรงอ่ะถูกทรยศถูกแทงข้างหลังอะไรเงี้ยนะถูกหลอกถูกใส่ร้ายอ่ะบางทีนะคะ งั้นแถมมันมีไพ่ตรงนี้เป็นไพ่ที่ คนรอบข้างเพื่อนร่วมงานไม่ค่อยโอเคนะคะ เพราะฉะนั้นระวังเรื่องการถูกหลอกถูกใส่ร้ายอะไรนี่นะ แล้วสิ่งที่คิด สิ่งที่หวัง นะคะมันจะไม่เป็นอย่างที่คิดนะคะมันจะ กลับตลปัตรนะคะสิ่งที่เราเห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นไปนะคะเพราะฉะนั้น ระวังด้วยเรื่องไหนที่มันล่อแหลมมันมีเกณฑ์ว่ามันจะมีเบื้องหลังเบื้องลึกงั้นให้พิจารณาให้ละเอียดนะคะเพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะกลับตลปัตรได้ นะคะอาจจะไม่เป็นอย่างหน้าฉากที่เราเห็น ค่ะ <coughs> ทีนี้เรื่องของการงานเป็นไงก็อาจจะมีปัญหาเข้ามาอยู่นะเรื่องของการงานนะคะ งั้นก็ระวังเรื่องของการงานนิดนึงก็แล้วกัน ให้ดูแลเป็นพิเศษเรื่องอะไรตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งของเจ้านายด้วยเนาะนะคะเพราะฉะนั้นให้ระวังเป็นพิเศษในเดือนมีนาคมก็คือความสัมพันธ์ กับเจ้านายนะคะให้ดูแลเรื่องนี้เป็นพิเศษด้วยนะคะกับเจ้านายกับเพื่อนร่วมงานเนี่ยนะคะ งั้นมันอาจจะมีปัญหากันมันอาจจะมี เรื่องที่คุยกันแล้วไม่เข้าใจไม่เคลียร์นะคะแล้วมันก็จะ ก่อให้เกิดปัญหาขึ้นมาได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้ามี เรื่องอะไรที่เราไม่โอเคเกี่ยวกับเจ้านายหรือเจ้านายไม่โอเคกับเรา นะคะ เดือนมีนานะ สิ่งที่ต้องทำก็คือ เราอย่าไป คือเจ้านายบ่นมาเราอย่าบ่นกลับนะ เราอย่า ใช้วิธีการ action เท่ากับ reaction นะพังนะคะถ้าแบบนั้นถ้าเจ้านายบ่นมาว่ามาหรืออะไร เรียกเราไปคุยหรืออะไรเนี่ยสิ่งที่ต้องทำคือ คุณต้องสงบปากสงบคำไว้ ให้ใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหวเนี่ยเหมือนฤาษีเนี่ยนะคะแล้วให้ใช้เหตุใช้ผลอย่าใช้อารมณ์นะคะ คือโดยตำแหน่งของเขาอะเจ้านายเขามีสิทธิ์ที่จะบ่นเราเขามีสิทธิ์ที่จะ เรียกเราไปคุยถ้าการงานของเรามันไม่โอเคหน้าที่ของเรามันไม่โอเคนะคะ นี่คุณอาจจะคิดว่าเฮ้ยเราก็ทำเต็มที่แล้วเราก็คิดว่าเราโอเคแล้วคือมุมมองของเจ้านายกับมุมมองของคนทำงานเนี่ยมันไม่เหมือนกันเนาะ เต็มที่ของเรามันอาจจะยังไม่โอเคสำหรับเจ้านายนะคะเพราะฉะนั้นให้มองกว้างๆค่ะแต่ไม่ว่าไงก็ตาม สงบปากสงบคำไว้นะอย่าไปต่อล้อต่อเถียงกับเจ้านายเดือนเนี้ยนะคะให้ใช้ความสงบเข้าไว้สยบความเคลื่อนไหวนะคะ อ่ะ นอกจากเรื่องเจ้านายที่ต้องระวังแล้ว เรื่องสุขภาพระวังด้วยนะจ๊ะมันอาจจะมีการเจ็บป่วยไม่สบายเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะหรือมีเรื่องที่จะต้องเสียเงินนะคะมีเรื่องที่จะต้องเสียเงินเข้ามา นะคะ ดูแลญาติฝ่ายหญิงเป็นพิเศษด้วยนะคะ อาจจะมีเกณฑ์เจ็บป่วยไม่สบายหรือมีเรื่องเกิดขึ้น นะคะ เพราะตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งของฝ่ายหญิงที่เป็นญาติด้วย ค่ะโดยเฉพาะคนที่ช่วงนี้คือตำแหน่งนี้คือคนที่อายุ 27 อ่ะ 27 ปีก็ระวังเป็นพิเศษก็แล้วกันมันจะมีเรื่องเข้ามาให้เราต้องกุ้มใจต้องเครียดนะคะเพราะฉะนั้นก็ ระวังการใช้ชีวิตเดือนมีนาคมหน่อยนิดนึงนะคะมากกว่าคนอายุอื่นๆของคนราศีเมษก็แล้วกัน ค่ะ อ่ะพูดถึงตัวนี้ พอดีพูดแวบๆแล้วเนาะมาพูด โดยตรงตำแหน่งนี้คือตำแหน่งของคนรอบข้างเพื่อนร่วมงานนะคะในเดือนนี้มันมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาในที่ทำงานนะ มันจะเป็นลักษณะของความขัดแย้งในวงงานของคุณนะมีปัญหาในหน่วยงานมีคอนฟ lict กันแตกแยกขัดกันเองอะนะคะ ทำให้งานมันติดขัดงานมันไม่เป็นเอกภาพแทนที่จะไปด้วยกันแล้วไปได้อย่างราบรื่นรวดเร็วมันก็ไม่ใช่นะคะมันจะมีข้อติดข้อขัดข้อคือมันขัดกันเองอยู่เนี่ย นะคะดูจากห้าไม้เนี่ยคือ ต่างคนต่างก็ทำงานนะไม่ได้หนีไปไหนนะไม่มีใครทิ้งงานไปไหนนะ นะคะเพียงแต่ว่าพอทำแล้วเนี่ยมันมาขัดกันมันไม่ไปด้วยกัน นะคะ งั้นแทนที่มันจะช่วยกันนะมันก็ขัดกันอะแต่ทุกคนก็ช่วยกันทำงานนะคะเพราะฉะนั้นมันจะมีบางมุมมองในงานที่มันไม่ตรงกันแล้วต่างก็คิดว่าฉันก็ถูก ฉันก็ถูกเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันจะคอนฟ lict กันอยู่มันจะไม่ลงกันนะคะมันจะมีเรื่องเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้ ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นตัว6ดาบบอกว่ามันจะค่อยๆคลี่คลายไปนะมันต้องใช้เวลานะคะแต่จะคลี่คลายไปอยู่ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ก็ใจเย็นๆก็แล้วกันจะค่อยๆคลี่คลายอาจจะต้องอาศัยเวลานิดนึงนะคะงั้นถ้ามีเรื่องเกิดขึ้นก็ ต้องใช้สติปัญญานะคะใจเย็นๆนะคะก็คอยดูสถานการณ์แล้วก็ อย่าผลีผามอย่าใจร้อนอย่าไป take action ที่มันรุนแรงนะคะตัวนี้บอกไว้นะ อ่ะถึงแม้ว่ามันจะมีอุ้ยเราไปชี้อะไรอย่างนั้นล่ะ <laughs> ถึงแม้ว่า มันจะมีไพ่10ดาบขึ้นมาซึ่งดูลักษณะไพ่มันเหมือน จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะคือจริงๆมันก็ไม่ค่อยดีนั่นแหละนะคะแต่ว่าในสำรับนี้มันก็มีไพ่ ดีเข้ามาช่วยอยู่นะคะก็คือฤาษีคนนี้นะคะก็เข้ามาช่วย ผ่อนหนักให้เป็นเบาอยู่นะคะเพราะฉะนั้นคือตัวนี้คือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองเราอยู่นะคะก็คือมี มี สิ่งที่มองไม่เห็นน่ะคอยช่วยเราอยู่ นะคะ คอยพยุงเราอยู่นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่น่าจะต้องทำในเดือนมีนาคมเนาะใคร เป็นพุทธหรือเป็นอะไรเนี่ยนะศาสนาก็ใช้ศาสนาเป็นเครื่อง ช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาก็แล้วกันอาจจะสวดมนต์อย่างนี้นะหรือบางคนอาจจะไปทำบุญทำอะไรให้มันสบายใจนะคะแต่ง่ายสุดคือสวดมนต์อยู่บ้านนั่นแหละนะคะอาจจะสวดมนต์สักหน่อยนะคะเพื่อความสบายใจนะคะไหว้พระสักหน่อยนะคะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเรานะคะคุ้มครองผ่อนหนักให้มันเป็นเบานะคะ ก็จะช่วยคุณได้อยู่นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านเราอ่ะมีพระมีอะไรอยู่บ้าน ก็ไหว้ซะหน่อยนะคะซื้อพวงมาลัยซื้อดอกไม้อะไรมาไหว้พระซะหน่อยจะได้สบายใจ ค่ะอ่ะ โอเคเนาะ อันนี้เป็นเรื่องราวมีเรื่องไหนที่ยังไม่ได้พูดไหม น่าจะพูดหมดครบถ้วนบริบูรณ์ไหม บริบูรณ์แล้วนะ อันนี้เป็นเรื่องราวของคนราศีเมษนะคะในเดือนมีนาคมนะคะก็ ขอให้เป็นเดือนที่ราบรื่นดีงามของคนราศีเมษก็แล้วกันเนาะค่ะ ขอบคุณมากที่เข้ามาดูคลิปนะคะ เป็นกำลังใจให้กันเช่นเคยเนาะอย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะคะถ้าคุณไม่หนีไปไหน เราก็ไม่หนีไปไหนเราก็จะทำคลิปอยู่อย่างนี้แหละนะคะ <laughs> งั้นฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยถ้าชอบนะคะไม่ชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ <laughs> ก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะบางที มีกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อะไรเนี่ยเราก็ดีใจนะเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปนะคะก็ ขอบคุณมากนะคะทุกท่านทุกคนนะคะก็ขอให้ ราบรื่นดีงามกันละกันนะคะก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะเดือน เมษายนนะคะขอบคุณมากแล้วก็สวัสดีค่ะ